อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ บาหุงสหสมภิเนมิตสาวทันตังเปเมทลังพุทธิตโคลัตเตนะมา ปานาทิธรรมวิธินาทิสวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเรกมปิโยติสสะภราติงโภลัมปนาลวกมาคมานาตยาคังคันติสุบันตวิธินาทิสวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาคิริงขจวรังอติมาตโหตังภาวังสุขโนสุมโหโตจตุเยทังพระมจาริตุปนาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังมเนติเตปทาคินาปทาคินานิกาตวานปาโส สัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต
ครับสำหรับช่วงนี้ก็พระสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์เย็น นะครับแล้วก็ฉันเพลสำหรับช่วงนี้เชิญคุณเจเปิ้ลนะผมบอกว่า double เปิ้ลเลยนะเปิ้ลสองคน ก็เรียนเชิญด้านในนะครับเพราะว่าจะได้กล่าวคำถวายทานนะครับแด่พระสงฆ์โดยความพร้อมเพรียงกันนะครับในฐานะที่สองคนพี่น้องเนี่ย ก็รักใคร่กันนะครับก็รักใคร่กันมาก ก็อยากจะอยู่ใกล้ๆกันแหละนะ ครับมาด้านในเพื่อที่เราจะได้กล่าวคำถวายเดี๋ยวกล่าวคำถวายก่อนแล้วถึงค่อยประเคนเนาะสำหรับช่วงนี้เราได้ตักบาตรกันไปที่เสร็จเรียบร้อยลำดับต่อไปผมใคร่ก็เรียนเชิญทุกท่านได้ตั้งนะโมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง พุทธัสสะ ปูเช มา ทานอันข้าพเจ้า ให้ดีแล้วหนอ ขอจงเป็นผล ซึ่งนำมา แห่งความสิ้นไป ของอาสวะ คือพระนิพพาน ในอนาคตกาลเถิด ครับก็ใครเชิญคณะเจ้าภาพได้ประเคนนะครับภัตตาหารแด่พระสงฆ์พร้อมด้วยเจ้าภาพทุกๆท่านนะครับก็ประเคนข้าวสุกเสียก่อนนะแล้วก็พร้อมร่วมด้วยช่วยกันพร้อมด้วยคุณพ่อคุณพี่แล้วก็น้องๆญาติๆเราก็ทำหน้าที่ซึ่งประเคนพระสงฆ์ ที่จริงแล้วการประเคนพระสงฆ์เนี่ยก็มีองค์ประเคนอยู่ทุกท่านคงปฏิบัติต่อพระสงฆ์อย่างถูกต้องนะครับอันนี้ก็ถือว่าทำอย่างถูกต้องตามพระธรรมวินัย ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงบัญญัติให้เราชาวพุทธ นะครับทำหน้าที่ของชาวพุทธอย่างถูกต้องแล้วก็มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยในอนาคตเพราะว่าคนเรานั้นเขาบอกว่าถ้าทำดี นะครับแล้วก็สิ่งที่ดีๆก็คงตอบสนอง จะเป็นด้านบุคคลหรือครอบครัวนะครับถ้าเขาบอกว่าความดีนั้นมันไม่มีขาย ถ้าอยากได้ก็คงต้องทำเองครับวันนี้เราพร้อมแล้วคณะเจ้าภาพก็ได้ตั้งใจแล้วก็เชิญชวนท่านผู้มีเกียรติและท่านที่เคารพทุกท่านเนี่ยได้มาร่วมทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ในมื้อเพลวันนี้ครับก็พระสงฆ์ ก็จะให้คณะเจ้าภาพเนี่ยได้ประเคนจตุปัจจัย เครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ที่ทางคณะเจ้าภาพได้จัดเอาไว้แล้วก็ประเคนภัตตาหารพิธีเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วพระสงฆ์ก็จะได้ให้พรกราบนิมนต์หลวงพ่อได้ประพรมน้ำพุทธมนต์ซึ่งสวดโดยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้นะครับก็ศักดิ์สิทธิ์ทุกบ่อนแล้วเดี๋ยวก็หลวงพ่อก็เฉลี่ยกันไป ครับเมื่อประเคนแล้วนะครับชิ้นละชิ้นเราประเคนอาหารเสร็จก็ประเคนจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้รับพรพระนะครับแล้วก็ตรวจน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับปิยชนก็มีบิดามารดาครูบาอาจารย์พระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีแม่คงคาพร้อมพระพรายพระเพลิงนะครับที่เรามาอยู่อาศัย กันในสถานที่นี้ก็ขอให้ร่มเย็นอย่างกับสายธารานะครับที่ เย็นจริงๆนะครับเมื่อได้ อยู่ใกล้แล้วนะครับ ตะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เทวะเมวะอิ โตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังสมหังคิปะเมวะสมิชโตสัพเพปุเรนตุสังกปา วิวันกันตุสัพพะโร
โส โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโน เอวังสวังวิชโยโหหิชยันตุจยมังคะเลอปลาทิตปัลลังเก ปัทวิโปกะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโต ปโมจติตุนากาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุติตังสุขันโหสุมาโหต จตุเยตังพรหมจาริสุปทากิ กายกัมมังวาจากัมมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังมณิติเตปะทากินาปะทากินานิกัตตวานาลพันธาเท ปะทากิ ชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโน เอวังทากินาปะทากินานิกัตวานาลพันธาเท ปะทา Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
สำหรับ การทำบุญบ้านใหม่ วันนี้นะครับพิธีทางศาสนาก็ทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ ก็คงเสร็จลง ก็เพียงเท่านี้นะครับลำดับต่อไปก็ขอกราบนิมนต์พระสงฆ์ทุกรูปนะครับที่ทางคณะเจ้าภาพได้จัดอาหารหวานคาวนำถวายนะครับกล่าวคำถวายไปสักครู่นี้นะครับก็กราบนิมนต์ฉันได้เลย แล้วก็พระสงฆ์ก็ให้พรเป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ต้องคอยท่านะครับพระสงฆ์ให้พรเมื่อท่านฉันเสร็จท่านก็ทอดวัด
วัดวาอารามเด่นดีสุขี ชี้ให้ใจอบอุ่น วัดป่าประดูมีญาติโยมมาทำบุญสาธุชนรวมเกื้อหนุน ทุนทานพระครูโสภิตปัญญากรคณะสงฆ์และกรรมการขอบคุณท่าน ทุกคน ญาติโยมหญิงชายเมืองระยองพี่น้องตำบลท่าประดู ญาติธรรมอำเภอเมืองหญิงและชายทุกผู้ น้อมนำใจเชิดชู บูชา สาธุชนใกล้ไกลบ้านและวัดพัฒนารวมใจมา ทำบุญ วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านและวัดจึงคู่เคียงกันไป พระธรรมนำจิตใจ ทั่วกันพระเณรมีคำพรเทศสอนนานวันจงสุขสันต์เจริญพร วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านและวัดจึงคู่เคียงกันไป พระธรรมนำจิตใจ ทั่วกัน พระเณรมีคำพร เทศสอนนานวัน จงสุขสันต์เจริญ พร